นายเลงพรมแพลงและนางทองพูนด้วงชรา ชาวบ้านคุยเชือกตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ได้นำผู้สื่อข่าวเดินเยี่ยมชมสวนเกษตร โคกหนองนา พื้นที่จำนวน 3 ไร่ ภายหลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนนาข้าวเป็นสวนเกษตรโคกหนองนาพช อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งผ่านมากว่า 3 ปีแล้ว ถึงพื้นที่แห่งนี้จะประสบกับปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้ง แต่ก็เริ่มที่จะมีการฟื้นฟู มีสีเขียว และมีผลผลิตแหล่งอาหารให้ได้รับประทานที่เพียงพอ และจำหน่ายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว โดยนางทองพูนด้วงชราได้บอกว่า จากเดิมพื้นที่เมื่อถึงฤดูแล้งก็ขาดแคลนน้ำและเกิดน้ำท่วมบ่อย จึงได้มีการปรึกษาหารือกันในครอบครัว อยากปรับพื้นที่เปลี่ยนจากนาข้าว มีสระน้ำไว้กักเก็บน้ำ จึงมาเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพช โดยภายในแปลงได้แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนคือมีสระน้ำจำนวน 2 บ่อและคลองไส้ไก่ ในสระก็นำปลามาปล่อย และก็มีปลาธรรมชาติมาอาศัยอยู่ด้วย ส่วนบนคันคูและโคก ก็ทำการปลูกกล้วยข่าตะไคร้พริก อ้อย มะพร้าว ฝรั่ง ยางนา สลับแซมกันไป ในส่วนของการบำรุงพืชก็ใช้น้ำหมักปุ๋ยคอกและกลุ่มด้วยเศษหญ้าฟางข้าว แทนการใช้สารเคมี ส่งผลให้ดินดีและก็ปลูกพืชได้ผลเจริญงอกงาม ปัจจุบันภายในสวนแห่งนี้มีผลผลิตที่สามารถนำไปจำหน่าย และมีรับประทานที่พอเพียงได้แก่ กล้วยข่าตะไคร้และพืชผักสวนครัวต่างๆสำหรับองค์ความรู้ในการทำเกษตรตนเองก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้ที่ศูนย์เรียนรู้จากจังหวัดลพบุรี จากนั้นก็นำความรู้มาปรับใช้ในพื้นที่ให้เหมาะสม พร้อมกับครอบครัวก็มีประสบการณ์ในการทำเกษตรอยู่แล้ว จึงส่งผลให้การทำเกษตรถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง และเริ่มดีขึ้นตามลำดับทำให้ครอบครัวมีความสุขที่เห็นผลผลิตเจริญงอกงาม มีกินแบ่งปันและสร้างรายได้ที่ดีให้กับครอบครัวอย่างต่อเนื่องครับ
เอาเขาคิดจั่งใดที่แรกเราคือได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่จากที่ว่าเฮ็ดนามาแล้วมาเฮ็ดเป็นโคกหนองนาแหม
แต่กี้มันก็ เวลาแล้งมันก็แล้งหลายเนาะ
ครับ
เออ น้ำมันบ่ค่อยสะดวก
อืมครับ
บัดนี้น้องก็เลยมาปรึกษาว่าเอื้อยถ้าเฮ็ด ขุดสร้างขุดหยังบ่
ครับ
คันมีสร้างมีหนองเอื้อยสิว่าจั่งใดวะเอื้อยก็ว่าเออโอเคคันมีน้ำมาว่าแต่มีน้ำมันสะดวกมันก็นั่นก็เลยปรึกษากับพ่อกับแม่นำหมดซุคนนั่นล่ะในครอบครัวเรา
ครับ
น้องก็เลยมาเฮ็ดให้นั่นล่ะ
อ๋อก็เลยเข้าร่วมโครงการเพิ่น
เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า แม่นจ้ะ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า เออ เราบ่ขาดน้ำ บัดนี้เราปลูกหยังเราก็ พอได้พอหยังแม่นบ่เราลงสวนลงหยังเนี่ยก็พอได้ บัดนี้พี่น้องทางอื่นเดือดร้อน มันก็ได้ช่วยเหลือกันแหน่
อืม
เออ เพิ่นนั่น ยามน้ำระบายน้ำ
ครับ
คันน้ำมันหลายเราก็ดึงขึ้นสร้าง
ครับ
ดึงขึ้นสร้างเต็มไว้ คันเหลือหลายเราก็ดึงขึ้นคลอง
อืม ครับ
คันผู้อื่นเดือดร้อนมาแหน่สิคันเพิ่นก็สูบน้ำมาขอแต่ว่าอย่าเอายามา
อ๋อ
เออคันเจ้าหว่านยาแล้วเจ้าอย่าเอามาใส่เออ
อ๋อปลอดสาร
แม่นขอให้มันปลอดสารเพราะว่าแม่ก็บ่ค่อยเล่นยาเล่นหยัง
ครับ แต่คือตอนนี้มีน้ำเพียงพอเนาะ
จ้า
ครับอืมครับครับเอาพื้นที่นี่เห็นว่า เขารวมโครงการนี่จักไร่แม่ ไร่
3 ไร่เออ
อ๋อ3 ไร่
เออ
บาดนี้เพิ่นมีการแบ่งพื้นที่นี่ออกเป็นสัดส่วนเนาะ
จ้า
มีหนองจักหนองครับอยู่หั่น
มีหนองสองหนองกับคลองไส้ไก่
สองหนอง บัดนี้ในหนองเห็นว่า
ในหนอง
มีเลี้ยงปลา
มีปลา
ปลานี่เป็นปลาหยังครับ
ปลาธรรมชาติ
ครับ
ปลาเลี้ยงก็เอาไปลงอยู่หนองสางเทิง สางน้อยทางเทิง
ครับ
ปลาตะเพียน
ปลาหยัง
ปลาตะเพียนกับปลาใน
อ๋อกินพืช
แม่นจ้ะ
อ๋อครับ
หยังก็เอาแต่ผักบุ้งล่ะปลูกใส่ไว้ท่าเอาผักบุ้ง
อ๋อเขาให้สิกินของเขาเอง
แม่นผักบุ้งเอาหญ้าถิ้มลงยามนั้นก็ผักบุ้งเอาหญ้าถิ้มลง
ครับ ครับครับเทิงโคกเหรอเราเห็นว่ามีการปลูกพืชเนาะ
จ้า
เราปลูกอิหยังไว้แหน่หลายอย่างบ่ไล่สู่ฟังแหน่
ก็มี กล้วยมีข่ามีตะไคร้มีพริก
ครับ ครับ
มี ไอ้มะพร้าว
ครับ
มะเขือ
ครับ
อันต้นมะ อิหยังบักสีดา
ครับ
ยางนา
อืม
ต้นจิงคูนต้นอิหยังหลายอย่างอยู่
หลายอย่าง อ๋อสลับกันอยู่หั้น
เออ
เราเห็นว่าพื้นที่ของเรานี่คือเฮ็ดโคกหนองนานี่ก็คือปลอดสารเคมีเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ เราส่วนใหญ่เราบำรุงนี่เราสิใช้อิหยังครับ
บำรุงใช้ ตัดหญ้าที่อยู่หั้นแล้วก็ต้นกล้วยแหน่เราเฮ็ดน้ำหมักเอา
ครับ อืมเฮ็ดน้ำหมัก
ก็มีต้นกล้วยเฮ็ดน้ำหมัก ตัดต้นกล้วยหมู่ใดที่มันเซาใช้แล้วเราก็ตัดต้นกล้วยใส่พอดอหมักไว้
ครับ อืม
แล้วก็รดเดินนำเดินหมู่นั้นแม่นแต่กี้มันจะเป็นดินแข็ง
เขา อ๋ออันนี้คือ อย่างแต่ตอนนี้ถือว่าดินสมบูรณ์
แม่นจ้ะเพราะว่าปลูกหยังมันก็นั่นแล้วเราปล่อยให้หญ้ามันขึ้นนำ
อืม ครับ ครับแล้วก็เห็นว่าเอาฟางมาห่มนำ
แล้วเราตัด แม่นจ้ะ
อืม
ห่มพื้นห่ม
คือบ่ได้ใส่สารเคมีแม่นบ่ครับแม่
บ่จ้ะ
อ๋อครับ
ฆ่าสาร บ่ฉีดบ่หยังยานำหั้น
ครับ
ไทอื่นเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็มาขอ หั้นล่ะเขาเจ้ามาเขาเจ้าเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงวัวเขาเจ้าก็ไปเอาอยู่หั้น
อ๋อ หลักๆนี่ช่วงนี้ผลผลิตที่ว่าเราออกสู่ตลาดนี่สิมีหยังแหน่ตอนนี้
ก็สิมีตะไคร้แหน่
ครับ
บางหั้นก็เป็นป่าพริกเพราะว่าพริกนี่เดี๋ยวนี้โละหมู่ใหม่ได้ลงหมู่ใหม่เนาะ
ครับ ครับ
ช่วงว่างหั้นก็มีตะไคร้แหน่มีกล้วย
ครับ
มีข่า
ครับ
มีมะเขือ เขือก็พอได้ขาย
ครับ
กับพวกผักนางอ่างหญ้าหมู่นั้นล่ะ
ครับ
พวกไอ้
อืมหลายอย่างอยู่
ใบนั่นแหน่เออ
ครับ
พอได้
ครับ
นี่
อ้าวแล้วองค์ความรู้ในการเฮ็ดเกษตรนี่ครับเราไปศึกษามาจากไสครับ
ไปมาแต่ศูนย์ไอ้ <laughs> ศูนย์ของอาจารย์อ้อยอยู่ลพบุรี
โอ้ครับ
จ้ะ
บัดนี้เห็นเพิ่นเฮ็ดได้ผลติเราเลยตัดสินใจมาเฮ็ดติ
จ้ะ
อ๋อ
เพิ่นนั่นอาจารย์เพิ่นเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่พุ่นนะไปอบรมนำเพิ่น
ครับ
เราก็เลยได้ส่วนนำเพิ่นแหน่มา เพราะว่าอยู่จุดนี้พ่อก็พาเฮ็ดพาปลูกอันนี้อยู่นี่อยู่จั่งซี้นะ
อ๋อ
อยู่นี่พ่อก็พาปลูกป่าปลูกต้นไม้ปลูกต้นกล้วยอยู่ตลอดนะก็เลยตัวจุดนั้นน่ะมาเติมกันกับตัวนี้นำ
อ๋อ
จ้ะ
ก็เลยนำความรู้อยู่พุ่นมาปรับใช้อยู่ในพื้นที่เรา
แม่นจ้ะ
ครับถือว่าได้ผลเนาะ
จ้ะ
ครับเราเป็นจั่งใดครับ หลังจากเราปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นโคกหนองนาเป็นจั่งใดครับ รู้สึกเป็นจั่งใดมีความสุขมีหยังบ่
ก็รู้สึก มีความสุขค่ะ มันเนี่ยบ่ให้เราได้นั่นเนาะ อันใดเราก็สะดวก น้ำเราก็สะดวก
ครับ
เราบ่ได้ไปเดือดร้อนนำผู้ใดแม่นบ่ เราถ่ายเราหยังออกได้สะดวก น้ำหนองเราก็ได้ แล้วก็เวลาเราเฮ็ดหว่านข้าวหว่านน้ำเราก็คือว่าเราระบายอยู่กับเราเองอะนะ
มีน้ำใช้
เออ มีน้ำใช้ เออ คันพอน้ำหลายเราก็ระบายขึ้น เอาขึ้นไว้ กักตุนไว้ คันพอน้ำเราขาดเราก็จั่งค่อยปล่อยลงไปซี้นะ
ครับ
เพราะว่ามัน เราปลูกต้นไม้ต้นไร เราปลูกผักปลูกหยังนี่ เราก็ถือว่าเราก็ได้นำจุดตัวนี้
ครับ
เออ เราได้ประโยชน์ตัวนี้หลายอีหลี เออ
ครับ